อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ในการจำสายเปล่าบนกีตาร์นะ ชื่อสูตรว่า DragonBall ก็คือ จากการ์ตูนเรื่องนี้ถึงใบเฟิร์นจะไม่เคยดูไม่เป็นไร ใบเฟิร์นจำคำว่า DragonBall ให้ได้ก่อน อ่ะใบเฟิร์นก็จำสายหนึ่งกับสายหก ว่ามันเป็นโน้ตตัว E มันเป็นโน้ตเดียวกัน น่าจะจำไม่ยากนะตัว E หนึ่งกับหกปุ๊บ ทีนี้เรามาดูข้างในก็คือสายสอง สาม สี่ ห้าเนี่ย เราก็เอาคำว่า DragonBall มาใช้ในการจำสำหรับคนที่ยังจำไม่ได้นะว่าเป็น A D G B อ่า แล้วก็เป็นคำย่อสายห้าตัว A เป็น A สายสี่เป็น D ใช่ไหมก็แทนตัวคำว่าดานี่อ่านะ สายสามเป็น G ก็แทนคำว่าก้อนอ่า สายสองเป็น B ก็คำว่าบอลเนี่ยเห็นนะมันพอดีเลยนะ มันพอดีกับตัวอักษรที่ เป็นตัวอักษรของ DragonBall ในการ์ตูนนี้ อ่า ตัว A ก็เป็นอะแล้วก็เอาอะนำหน้าเนี่ย อะ เหมือนเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยอะ dog อะ box อะไรเงี้ย ทั่วไปก็เอาอะนำหน้าตัว A นำก็เป็นอะ DragonBall A D G B อ่า ใช้สูตรนี้เราจะจำได้ ไม่งั้นถ้าเราไม่ใช้สูตรนี้ใบเฟิร์นต้องจำเป็น E A D G B E ปุ๊บกลับบ้านไปลืมแล้ว จำไม่ได้ ทีนี้พอเราใช้สูตร หนึ่งกับหกเป็น E เฮ้ยท่อนกลางเป็นอะไรแล้วนึกถึงการ์ตูนเรื่อง DragonBall เติมอะลงไป A D A D G B ได้ละห้า สี่ สาม สอง สายเปล่าทั้งหมด อ่าเราใช้วิธีนี้ในการจำแรกๆที่จำไม่ได้ก่อนนะแต่พอใบเฟิร์นจำได้ปุ๊บใบเฟิร์นก็ต้องจำได้เลยว่า สายสองเป็นลายสายสามเป็นลายสายสี่เป็นลายช่วยในการตั้งสายด้วย อืมอันนี้เป็นวิธีการจำสายเปล่ากีตาร์ อืม สงสัยงงอะไรเปล่า
ไม่
ไม่งงนะ ไม่งงนะเดี๋ยวจะลองลบปุ๊บ อ่าลองลองลบปุ๊บอ่าแล้วลอง บอกสายเปล่าทั้งหมด
สายเปล่าทั้งหมด
อ่ะลองเติมดูก็ได้อ่ะ
เติม
อืม
จริงเหรอ
เออก็เติมเลยที่บอกไปเมื่อกี้ อืม อ่าเติมเรื่อยๆให้ครบก่อน
เสร็จแล้ว
เออคิดว่าถูกเปล่า
เธอ
เออจำแม่นดิ โอเคก็จำแม่นแล้ว อันนี้ก็ถูกต้องทุกอย่างหกสายแล้วก็หกสายเนี่ย ไปใช้ในการตั้งสาย standard ของกีตาร์เป็นการ tuning standard นะ ก็คือกีตาร์อ่ะ อย่าลืมนะว่ากีตาร์กับอูคูเลเล่เนี่ยมันแยกกัน
เหรอ
อ่าการจูนสายมันจะ คนละโน้ตกันไง มันจะแยกกันมันไม่ได้จูนแบบเดียวกัน